สวัสดีค่ะ ดิฉันขอนำเสนอผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านท่าแย้นะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นตัวส่วนของ ตารางคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านท่าแย้นะคะ เรามีคุณธรรมเป้าหมายทั้งหมดสามตัว ตัวที่หนึ่งก็คือในเรื่องของวินัยนะคะ พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกที่ต้องการพบในตัวของผู้บริหารและครูนั้นเหมือนกัน ก็คือจะเป็นเรื่องของการแต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบและเหมาะสมตรงต่อเวลานะคะ ส่วนของนักเรียนเข้าแถวและเดินแถวเป็นระเบียบ วางสิ่งของให้เป็นระเบียบ คุณธรรมเป้าหมายตัวต่อไปเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะ ผู้บริหารจะพูดความจริง บริหารจัดการงบประมาณอย่างโปร่งใส ส่วนของคุณครูจะพูดความจริง ไม่นำผลงานของคนอื่นมาเป็นของตนเอง และก็นักเรียน ก็จะพูดความจริง ไม่นำสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตนนะคะ คุณธรรม เป้าหมายตัวสุดท้ายจะเป็นเรื่องของความพอเพียง ทางท่านผู้บริหารพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกที่ต้องการพบก็คือในเรื่องของการบริหารการใช้งบประมาณที่ได้รับตามแผนงานอย่างเหมาะสม แล้วก็ใช้จ่ายสมฐานะประหยัดอดออมนะคะ ส่วนคุณครูเนี่ยใช้จ่ายสมฐานะประหยัดอดออม ใช้อุปกรณ์สำนักงานอย่างมีเหตุผลและเหมาะสมนะคะ นักเรียนรู้จักใช้เงินค่าขนมที่ได้รับอย่างเหมาะสม แล้วก็สร้างรายได้จากกิจกรรมที่ได้เรียนรู้มานะคะ กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านท่าแย้ เราก็ใช้ สี่บวกหก นั่นก็คือ สี่ หลักการบวก หก กระบวนการนะคะ สี่ หลักการทำทั้งโรงเรียน ก็คือในเรื่องของการดำเนินงานนะคะ ภายในโรงเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมเนี่ย นะคะ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตัวคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ย จะต้องมาร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมไปพร้อมๆกันนะคะ โดยเราให้ความสำคัญกับสมาชิกทุกระดับเท่ากันนะคะ แล้วก็เราให้ความสำคัญต่อการสร้างบรรยากาศในการทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อสร้างความต่อเนื่องในการเรียนรู้และการพัฒนานะคะ ทำจากล่างขึ้นบนก็คือเรามองถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียน หรือสิ่งที่นักเรียนสนใจต้องการส่งเสริมให้เกิดขึ้น หรือต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองเนี่ยนำมาเป็นประเด็นหลักในการที่จะมากำหนดเป็นอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียนเรานะคะ เพื่อที่จะนำมา แก้ไขปัญหาและก็ส่งเสริม แก้ส่งเสริมพฤติกรรมนะคะต่อไปนะคะทำอย่างมีส่วนร่วมก็คือทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารคณะครูนักเรียนผู้ปกครองตัวแทน คณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ย จะเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน เอ่อเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมตั้งแต่มีส่วนร่วมกันคิดนะคะร่วมกันทำนะคะร่วมกันนิเทศติดตามประเมินผลเหล่านี้เป็นต้นนะคะทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอก็คือในเรื่องของเอ่อ การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมนะคะในการทำโครงงานต่างๆหรือทำกิจกรรมต่างๆเราต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอถึงจะทำให้ เกิดพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะอย่างของโรงเรียนบ้านท่าแย้เองเนี่ยเราก็ทำในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมมาปีนี้น่าจะเข้าปีที่หกแล้วนะคะ จากสี่หลักการเข้าสู่หกกระบวนการการสร้างการรับรู้และการยอมรับนะคะ เอ่อเรามีการประชุมนะคะการศึกษาดูงานการระดมสมองจากผู้บริหารคณะครูนักเรียนผู้ปกครองแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อสร้างการรับรู้นะคะในเรื่องของการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมรับรู้ถึงเรื่องของผลดีที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราพัฒนาคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับนักเรียนของเราจนได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็ ยินดีที่จะเข้ามามีส่วนร่วมที่จะช่วยกันพัฒนาหรือขับเคลื่อนในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมนะคะจากนั้นเราก็มาสร้างแกนนำนะคะ ครูแกนนำนักเรียนแกนนำอย่างในตัวส่วนของครูแกนนำเนี่ยเราก็มีพาคุณครูนะคะ ไปอบรมนะคะทั้งที่อบรมกับตัวส่วนของทางมูลนิธินะคะแล้วก็อบรมกับทางสพทด้วยนะคะซึ่งการอบรมเนี่ยเราก็มีการ นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย เราก็ใช้ในรูปแบบของการที่คุณครูที่อยู่ก่อนก็สอนคุณครูที่มาใหม่นะคะให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการดำเนินงานเกี่ยวกับโครงงานหรือการดำเนินงานเกี่ยวกับโรงเรียนคุณธรรมนะคะส่วนนักเรียนแกนนำเนี่ยด้วยนักเรียนเราเนี่ยในชั้นป หก เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากเราจะมีการอบรมให้ความรู้กับนักเรียนแล้วนะคะเรายังมีการจัดค่าย คุณธรรมภายในโรงเรียนในทุกๆปีเพื่อที่จะ ปลูกฝังนะคะแล้วก็ให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำกิจกรรมโครงงานให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคุณธรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อเราได้ครูแกนนำนักเรียนแกนนำแล้วก็จะเข้าสู่การกำหนดเป้าหมายก็คือตัวอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียนหรือพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกนี่แหละค่ะ โดยการที่เรา มองหาจุดอ่อนจุดแข็งหาโอกาสแล้วหาปัญหาที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนอย่างของโรงเรียนบ้านท่าแย้เราก็ได้คุณธรรมอัตลักษณ์ที่ว่ามีวินัยซื่อสัตย์แล้วก็เรื่องของความพอเพียงยึดมั่นความพอเพียงนะคะ เมื่อเราได้เป้าหมายแล้วก็จะเข้าสู่วิธีการบรรลุเป้าหมาย เราบ้านท่าแย้เองเราเลือกคงเลือกการใช้โครงงานคุณธรรมเป็นเครื่องมือในการที่จะขับเคลื่อนนะคะ พัฒนา เรื่องของคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะแล้วก็เรามองอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเรื่องของการเลือกกิจกรรมนักเรียนต้นแบบ เพราะว่าในบางกิจกรรมหรือบางอย่างเนี่ย คุณครูเองไม่สามารถที่จะ สอนนักเรียนได้ในบางเรื่องแต่การที่ถ้าเรามีนักเรียนต้นแบบที่มาจากการ ความเห็นชอบของนักเรียนภายในโรงเรียนที่มองว่า พี่คนนี้น้องคนนี้มีพฤติกรรมด้านนี้ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะและเป็นต้นแบบที่เขาเลือกมาด้วยความเต็มใจจะสามารถปรับ บางครั้งมันสามารถที่จะทำให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่ออยากจะเป็นแบบต้นแบบได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรามีการพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการส่งเสริมหรือพัฒนาคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับนักเรียนสุดท้ายก็คือเรื่องของการบูรณาการ คุณธรรมเข้าสู่ชั้นเรียนค่ะ เมื่อเรากำหนดวิธีการได้แล้วเราก็ลงมือปฏิบัตินะคะตามวิธีการนั้นเลยนะคะอย่างของโรงเรียนเราเนี่ยอย่างโครงงานอย่างเงี้ยค่ะโครงงานคุณธรรมเราก็มีทั้งโครงงานของนักเรียนโครงงานของคุณครูโครงงานของโรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อเราลงมือปฏิบัตินะคะเราก็มีการสร้างกลไกการขับเคลื่อนนะคะซึ่งอย่างการปฏิบัติเองเราก็ใช้ในส่วนของ พี ดี ซี เอ นะคะการส่งเสริมสนับสนุนเสริมแรงนะคะ นิเทศติดตามประเมินผลถอดบทเรียนนะคะอย่างการนิเทศติดตามประเมินผลเนี่ยเราก็มีทั้งการนิเทศภายในนะคะภายในโรงเรียนกับนิเทศภายนอกโรงเรียนอย่างนิเทศภายในโรงเรียนเราก็มีทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะคะ เรามีการนิเทศที่นักเรียนเป็นผู้นิเทศติดตามประเมินผลของเขาเองคุณครูที่ปรึกษาเป็นคนนิเทศติดตามประเมินผลโครงงานต่างๆที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะ ท่านผู้บริหารคณะกรรมการสถานศึกษาก็มีการนิเทศติดตาม รูปแบบของการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมอย่างเงี้ยนะคะส่วนในเรื่องแล้วก็การนิเทศติดตามภายนอกก็คือการที่เราได้รับการนิเทศติดตามจากทางคณะนิเทศอาสาของทางมูลนิธินะคะซึ่งจะภาคเรียนละสองครั้งใช่ไหมไอ้ภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะคะปีการศึกษาละสองครั้งนะคะแล้วก็ มีเรื่องของการถอดบทเรียนอย่างในตัวส่วนของการถอดบทเรียนเองเนี่ยของเรียนบ้านท่าแย้เรา ยังเป็นการถอดบทเรียนที่ทำภายในก็คือผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการถอดบทเรียนของเราก็จะเป็นครูนักเรียน ผู้ปกผู้บริหารแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษานะคะเท่านั้นนะคะเรายังไม่ได้ไม่ได้เต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็ จากการนิเทศติดตามการถอดบทเรียนเหล่านี้เราก็นำเอาสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะให้การดำเนินงานของเราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะสุดท้ายเรามีการประชาสัมพันธ์นะคะในตัวส่วนของการประชาสัมพันธ์เนี่ย นอกจากเราจะเอาผลงานหรือการดำเนินงานในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมเนี่ยออก ในไลน์โรงเรียนไลน์ห้องเรียนนะคะออกทาง เฟซบุ๊ก โรงเรียนแล้วเนี่ยเราก็มีการนำเอาผลงานของนักเรียนเราเนี่ยนะคะออกไปจัดนิทรรศการนะคะ แสดงผลงานในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมเนี่ยที่สำนักงานเขตพื้นที่รวมทั้ง นอกจากนั้นภายในโรงเรียนเองเนี่ยเราก็มีการ จัดนิทรรศการนะคะภายในโรงเรียนอย่างที่ผ่านมาในปีที่ภาคเรียนที่ผ่านมาเราก็มีการจัดในเรื่องของตลาดนัดคุณธรรมนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของผลการดำเนินงานนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ในสี่ประเด็นของเรานะคะประเด็นที่หนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ แบบอย่างที่ดีของเราจากการดำเนินงานของเราแล้วเนี่ย นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าแย้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขานะคะในเรื่องของวินัยเนี่ยอย่างเช่นการเดินแถวเป็นระเบียบมากขึ้นมีการจัดวางรองเท้าของตัวเองให้เป็นระเบียบมากขึ้นในเรื่องของความซื่อสัตย์เขามีความรับผิดชอบต่อคำพูดของตนเองเมื่อเจอสิ่งของที่ไม่ใช่ของตนรู้จักการส่งคืนเจ้าของนะคะ พอเพียงก็จะรู้จักการแบ่งเงินของตัวเองเป็นเงินออมทรัพย์นำความรู้ที่ได้รับนะคะได้รับมาเนี่ยไปสร้างรายได้ให้กับตนเองอย่าง เช่นภาคเรียนที่แล้วนะคะมีเด็กป หก ที่จบการศึกษาไปเนี่ย เขาสามารถมีเงินออมเนี่ยเพื่อจะไปเรียนต่อในชั้นมัธยมได้เกือบ สองหมื่น บาทในบางคนนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย นักเรียนบางคนในโรงเรียนของเราก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยค่ะ ไป สร้างรายได้ตอนอยู่ที่บ้านในช่วงอย่างช่วงสภาวะการที่มีสถานการณ์แพร่ระบาดแบบนี้เขาก็ไปปลูกต้นฟ้าทลายโจรจำหน่ายแล้วก็รู้จักเรียนรู้เรื่องของการจำหน่ายใน Facebook ใน ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะแล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยเด็กนักเรียนของเราเนี่ยค่ะที่ เรียนจบออกไปนะคะจากจากโรงเรียนเนี่ยนะคะจากโรงเรียนบ้านท่าแย้เนี่ยเมื่อไปเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมของ อำเภอเนี่ยประจำอำเภอ นะคะเขา สามารถที่จะไปเป็น ประธานนักเรียนไปเป็นหัวหน้าห้องไปเป็นคณะกรรมการของโรงเรียนได้นะคะและเราก็ได้รับคำชื่นชมมาจากทางคุณครูในโรงเรียนมัธยมว่าถ้าเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าแย้เนี่ย เขายินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนหมดเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็ก่อให้เกิดความภูมิใจกับคุณครูเล็กๆว่านักเรียนของเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วสามารถเข้าไปอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขึ้นและได้รับการยอมรับนะคะ ตอนนี้มาดูในตัวส่วนของคุณครูเองเราก็มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ อ่าอย่างในเรื่องของวินัยเองเนี่ยคุณครูก็แต่งกายถูกต้องตามระเบียบและเหมาะสมมาทำงานตรงเวลานะคะในความซื่อสัตย์ก็คือมีความรับผิดชอบต่อคำพูดของตนเองจัดทำผลงานต่างๆที่เป็นผลงานด้วยตนเองนะคะเรามีการรวมกลุ่มกันภายในโรงเรียนเนี่ยช่วยกันทำผลงานต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของความพอเพียงเนี่ยก็คือมีการใช้จ่ายเงินเดือนอย่างเหมาะสมรู้จักแบ่ง เงินไว้ออมได้นะคะแล้วก็ อย่างในในภาคเรียนที่ผ่านมาภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกสี่เนี่ยคุณครูของเราก็สามารถที่จะนำเอาผลงานที่เป็นในเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมความซื่อสัตย์นะคะของของนักเรียนเนี่ยไป นำเสนอจนได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นนะคะ ของครุสภาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นทางท่านผู้บริหารเองนะคะทางท่านผู้บริหารเองก็มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะอย่างเรื่องของวินัยก็คือ แต่งกายถูกต้องตามระเบียบและเหมาะสมจริงๆแล้วท่านผู้บริหารเองก็แต่งตัวถูกต้องเรียบร้อยอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าสามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้กับทางคุณครูแล้วก็นักเรียนได้นะคะมาปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลานะคะในเรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ยก็นำเสนอผล ข้อมูลที่ได้รับอย่างเป็นจริงและรับผิดชอบต่อคำพูดที่สั่งการหรือดูแลการจัดซื้อจัดจ้างตรงระเบียบข้อบังคับตรวจสอบได้ในเรื่องของความพอเพียงก็คือดูแลการใช้งบประมาณอย่างเหมาะสมไม่ผิดระเบียบนะคะแล้วก็ใช้จ่ายเงินได้อย่างเหมาะสมรู้จักการออมค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะซึ่งในตัวส่วนของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเนี่ย เราก็แบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับสิ่งแวดล้อมทางสัมพันธภาพนะคะกายภาพเรามองในเรื่องของอาคารสถานที่นะคะ ก็เราจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดมีระเบียบเรียบร้อยสวยงามร่มรื่นนะคะสร้างฐานการเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างเช่น จากเดิมเลยเราเราเคยทำฐานการเรียนรู้อยู่ในโรงเรียนเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอยู่ประมาณสิบกว่าฐานแต่ณปัจจุบันเนี่ยด้วยการที่เราเปลี่ยนรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ให้เป็นในรูปแบบของบริษัทขนาดย่อมเพราะฉะนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนฐานการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับรูปแบบที่เราจัดการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ต่อไปก็คือจัดกิจ จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อ ต่อการส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมอย่างเช่นเรามีเรื่องของการติดป้ายคำขวัญคำสอนที่เป็นเรื่องของคุณธรรมเนี่ย ให้นักเรียนได้เห็นใน พื้นที่ต่างๆภายในโรงเรียนนะคะ ส่วนสิ่งแวดล้อมทางสัมพันธภาพเรามองในเรื่องของจิตใจนะคะก็คือเรามีการสร้างบรรยากาศในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขการเอื้ออาทรกันระหว่างนักเรียนนะคะการทำงานเป็นกลุ่มซึ่งก็จะต้องบอกว่าอย่างในโรงเรียนบ้านท่าแย้เองเนี่ย เรามีจำนวนนักเรียนไม่เยอะนะคะมี เราเริ่มจากมีนักเรียนประมาณแค่หกสิบ เจ็ดสิบแต่ณปัจจุบันเรามีอยู่ที่ร้อยคนนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งคนเนี่ยเราก็ใช้กิจกรรมเวลาที่เราจัดกิจกรรมเราก็จะ เป็นลักษณะ กิจกรรมกลุ่มก็คือน้องตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หกเนี่ยจะรวมกันเป็นกลุ่มเพราะฉะนั้นพี่ๆเนี่ยป ห้า ป หก จะมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลน้องมีหน้าที่ต้องสอนน้องภายในกลุ่มแล้วก็นำพาน้องๆไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะเพราะเราอยากให้นักเรียนทุกๆชั้นเรียนเนี่ยได้รับรู้ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการสร้างบรรยากาศภายในโรงเรียนเนี่ยเราก็มองในเรื่องรูปแบบของการสร้างบรรยากาศให้เหมือนบ้านสร้างความอบอุ่นคุณครูผู้บริหารเราก็เป็นผู้ดูแลนะคะส่วนนักเรียนเขาก็เป็นพี่เป็นน้องกันร่วมกันที่จะทำงานต่างๆภายในโรงเรียนร่วมกันนะคะ อันนี้ จะเป็น ภาพนะคะบริบทภายในโรงเรียนนะคะเราก็มีการปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนของเราให้สวยงามมากขึ้นแล้วก็มีเรื่องของการทำฐานการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ต่อ ไปนะคะคือการบูรณาการคุณธรรมนะคะเข้าสู่การจัดการเรียนการสอนนะคะเรามีการบูรณาการ คุณธรรมเข้าสู่การเรียนการสอนในรูปแบบของแผนการสอนแบบบูรณาการแล้วก็มีเรื่องของการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเช่นในแต่ละห้องเรียนเราจะมีโครงงานในชั้นเรียนหรือ ซึ่งไม่เกี่ยวกับโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนของที่นักเรียนทำในโรงเรียนนะคะเป็นโครงงานเล็กๆในชั้นเรียนที่เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมภายในห้องเรียนของเขาเองนะคะ มีการสอดแทรกเรื่องของคุณธรรมเข้าไปสู่การเรียนการสอนนะคะแล้วจากนั้นมีการบูรณาการเข้าสู่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะโดยอย่างเช่นในเรื่องของการนำเอา เอาโครงงานคุณธรรมให้เด็กเอาเวลาเนี่ยไปใช้ในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้หรือ ไปจัดกิจกรรมเพื่อสังคมสาธารณประโยชน์ต่างๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการบูรณาการเข้าสู่กิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำวันของเราในที่นี้ก็คือ อย่างเช่นเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้าเดินแถวรับประทานอาหารกลางวันนะคะแปรงฟันดื่มนมจนถึงกับเข้าแถวเคารพธงชาติเดินแถวกลับบ้านเหล่านี้ค่ะเราก็จะมี เราก็จะมีการสอดแทรกเรื่องของคุณธรรมเข้าไปอยู่ในเรื่องของกิจวัตรประจำวันตลอดเวลานะคะ ตอนนี้มาดูตัวส่วนของโครงงานคุณธรรมในโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนของเราเนี่ยแบ่งโครงงานคุณธรรมออกเป็นสี่โครงงานนะคะ ในชั้นเรียน นักเรียนคณะครูบุคลากรแล้วก็โรงเรียนนะคะ นักเรียนก็คือโครงงานที่นักเรียนคิดนักเรียนทำนักเรียนนำเสนอเป็นโครงงานที่สอดรับต่ออัตลักษณ์ของโรงเรียนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ภายในโรงเรียนอย่างเช่นโครงงานเด็กไทยใจซื่อโครงงานท่าแย้เด็กดีมีวินัยนะคะแล้วก็โครงงานขยะน้อยร้อยล้านนะคะ ส่วน คณะครูและบุคลากรเราทำหนึ่งโครงงานเป็นโครงงานที่ทำขึ้นโดยคณะครูเองนะคะเพื่อที่จะ พัฒนาส่งเสริมคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับคุณครูหรือบุคลากรในโรงเรียนนะคะก็คือโครงงานครูดีรู้จักออมถนอมใช้นะคะส่วนโครงงานของโรงเรียนเรามีสองโครงงานนะคะก็คือโครงงานบ้านคุณธรรมนำสุขกับโครงงานศูนย์เรียนรู้วิถีพอเพียง ซึ่งโครงงานทั้งสองโครงงานนี้เป็นโครงงานที่เรานำเอาคุณธรรมที่มีอยู่ภายในโรงเรียนเนี่ยนะคะออกไปให้ชุมชนให้สังคมได้รับรู้ว่าในโรงเรียนบ้านท่าแย้เรา ได้ทำเรื่อง คุณธรรมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โครงงานในชั้นเรียนอย่างที่บอกอะค่ะว่าเป็นโครงงาน รูปแบบที่เป็นโครงงานเล็กๆนะคะเป็นโครงงานที่นักเรียนเนี่ยในแต่ละห้องเรียนเขาคิดกันเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ได้ไม่ได้มุ่งเน้นว่าเขาจะต้องมาสอดรับต่ออัตลักษณ์ของโรงเรียนเป็นโครงงานอะไรก็ได้ที่เขาอยากทำเขาอยากเปลี่ยนแปลงเทอมนี้อยากทำอันนี้อีกเทอมหนึ่งไม่อยากทำอยากจะเปลี่ยนก็ได้นะคะเราเรียกกิจกรรมนี้ว่าหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานคุณธรรมค่ะ ต่อจะไปจะเป็นการแนะนำโครงงานนะคะอย่างคร่าวๆนะคะโครงงานแรกเลยคือโครงงานที่เด็กเขาเป็นคนทำเพื่อให้สอดรับต่ออัตลักษณ์ของโรงเรียนก็คือโครงงานเด็กไทยใจซื่อนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เขาจะได้เรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้นพบตัวเองต้นไม้แห่งคำสัญญาคำขวัญความซื่อสัตย์ดีเจน้อยความดีนี้มีรางวัลนะคะ โครงงานไทย เด็กดีมีวินัยนะคะก็จะเป็นโครงงานที่สอดรับต่ออัตลักษณ์เรื่องของวินัยนะคะก็จะเป็นกิจกรรมจอดสนิทชิดฝาชักธงเดินแถวตามแนวเส้นตรงชุมชนท่าแย้เรียงสวยนะคะแล้วก็ โครงงานขยะน้อยร้อยล้านอันนี้จะเป็นเรื่องของอัตลักษณ์เรื่องของความพอเพียงนะคะก็จะเป็นบริษัทกำจัดขยะนักประดิษฐ์น้อยร้อยล้านสมุดบันทึกความพอเพียงนะคะ ส่วนโครงงานต่อไปเป็นโครงงานของครูและบุคลากรเนี่ยก็จะเป็นโครงงานครูดีรู้จักออมถนอมใช้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าคุณครูของเรามีปัญหาในเรื่องของ ภาระหนี้สินหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่เป็นโครงงานที่เรามองว่า เอ่อ เราอยากส่งเสริมนะคะให้คุณครูในโรงเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนเนี่ย เรียนรู้เรื่องของการออมนะคะแล้วก็ฝึกจนเป็นนิสัยสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะว่าอย่างน้องๆในโรงเรียนที่เป็นอัตราจ้างเนี่ยเงินเดือนค่อนข้างน้อยนะคะน้องเงินเดือนแค่ หกพัน หรือคุณครูที่เป็นคุณครูคศหนึ่งคุณครูผู้ช่วยอย่างเงี้ยเงินเดือนก็ยังไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่เราทำก็อย่างเช่นกระปุกออมถนอมใช้บันทึกรายรับรายจ่ายบันสามสร้างรายได้อย่างพอเพียงรางวัลครูดีมีเงินออมนะคะ ต่อไปจะเป็นโครงงานของโรงเรียนนะคะก็คือโครงงานบ้านคุณธรรมนำสุขนะคะโครงงานนี้เป็นโครงงานที่เรานำเอาเรื่องของวินัยซื่อสัตย์พอเพียงอย่างเนี้ยออกไปสู่ชุมชนนะคะอย่างเช่นกิจกรรมแรกลายแรกยิ้ม เราจะในแต่ละห้องเรียนเราจะมีลายห้องเรียนถูกไหมคะแล้วเสร็จแล้วนักเรียนอยู่โรงเรียนทำอะไรเราก็จะส่งลายไปให้ผู้ปกครองดูในขณะเดียวกันเมื่อเด็กอยู่บ้านเด็กทำอะไรผู้ปกครองก็ถ่ายรูปส่งลายกลับมาให้เราดูเหมือนกันนะคะหรืออย่างกิจกรรมเยี่ยมบ้านสมาชิกกิจกรรมสรรหาบ้านต้นแบบคุณธรรมเหล่านี้ เราก็จะมีการจัด คณะกรรมการหรือที่เราเรียกกันว่าหมอคุณธรรมเนี่ยเข้าออกไปเพื่อที่จะไปสำรวจไปพูดคุยกับผู้ปกครองนะคะแล้วก็ไปเลือกบ้านต้นแบบในเรื่องของวินัยซื่อสัตย์แล้วก็ความพอเพียงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรมที่ผู้ปกครองก็ต้อง ส่วนร่วมด้วยนะคะแล้วก็โครงงานสุดท้ายเป็นโครงงานศูนย์เรียนรู้วิถีพอเพียงอันนี้เราจะมีกิจกรรมอยู่สองกิจกรรมกิจกรรมที่หนึ่งคือกิจกรรมศูนย์เรียนรู้วิถีพอเพียงกับกิจกรรมที่สองคือกิจกรรมออมทรัพย์ประจำวันนะคะในกิจกรรมที่หนึ่งอย่างที่เคยบอกว่าแต่ก่อนเลยเนี่ยเราทำเป็นฐานการเรียนรู้ที่โรงเรียนจะมีสิบกว่าฐานเลยค่ะฐานปลูกข้าวทำนาฐาน เลี้ยงสัตว์ฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้เรามองว่าถ้าการทำเรื่องของฐานการเรียนรู้อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ครอบคลุมเด็กๆเรียนรู้แล้วไม่สามารถเอาไปต่อยอดได้เราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบเป็นลักษณะของบริษัทขนาดย่อมหรือ mini company นะคะ ลดกิจกรรมลงเหลืออยู่แค่ประมาณแปดบริษัทนะคะแต่ให้เด็กๆเขาเลือกที่จะเข้าบริษัทต่างๆด้วยความสมัครใจ แล้วเมื่อจัดตั้งเป็นบริษัทเด็กจะเรียนรู้เรื่องของการจดทะเบียนเรียนรู้เรื่องของการ เรียกหุ้นออมออมหุ้นนะคะเรียนรู้เรื่องของการลงทุนมีเงินให้ลงทุนแล้วเมื่อลงทุนแล้วต้องมีการ เอาไปสร้างรายได้นะคะขายจำหน่ายหรือทำอะไรก็ได้แล้วสุดท้ายต้องมีการในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็ สามารถที่จะนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเพราะสุดท้ายเราจะมีเรื่องของตลาดนัดเถ้าแก่น้อยตลาดนัดงานอาชีพให้เขาด้วยนะคะ โครงงานคุณธรรมในชั้นเรียนนะคะก็จะเป็นโครงงานย่อยๆอย่างที่แจ้งไปนะคะแล้วก็แล้วแต่ว่าในแต่ละชั้นเขาอยากจะทำอะไรนะคะอันนี้จะเป็นโครงงานที่ทำในภาคเรียนที่แล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะขอนำเสนอในเรื่องของโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตนะคะและพฤติกรรมต่อต้านการทุจริตนะคะเพื่อให้สถานศึกษาเป็นแบบอย่างในสังคมจริงๆต้องบอกว่าในโรงเรียนบ้านท่าแย้เนี่ย เราแบ่งเรื่องของการพัฒนาเรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ยออกเป็นสองส่วนก็คือในระดับปฐมวัยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือระดับประถมศึกษาซึ่งในตัวส่วนของประถมศึกษาเนี่ยเราก็ทำเป็นลักษณะของรูปแบบโครงงานคุณธรรมนะคะอันนั้นก็จะเป็นโครงงานที่สอดรับต่ออัตลักษณ์ก็คือที่กล่าวมาจะเป็นโครงงานเด็กไทยใจซื่อแต่อันนี้จะขอนำเสนอในตัวส่วนของโครงการจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยนะคะซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนเนี่ยผ่านกิจกรรมประจำวันหกกิจกรรมนะคะโดยที่เราใช้นิทานความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นเครื่องมือนะคะ ทุกวัน นะคะนักเรียนประถมปฐมวัยนักเรียนน้องอนุบาลเนี่ยจะได้เรียนในเรื่องของความซื่อสัตย์ในทุกๆวันนะคะในกิจกรรมแรกเลยกิจกรรมนิทานเพลงนะคะเราก็จะ พยายามเอาเรื่องของนิทานความซื่อสัตย์พูดคุยกันเรื่องของความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาใช้ทุกวันแล้วก็มีเรื่องของเกมการศึกษาการละเล่นเหล่านี้นะคะเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือมาฝึกให้นักเรียนทำโครงงานคุณธรรมด้วยซึ่งเราก็ได้เรื่องของโครงงานของหนูหายหนูอยากได้คืนนะคะผ่านกิจกรรมบอกเล่าเก้าสิบข้อตกลงของเราแล้วก็รางวัลของเด็กดีนะคะ ซึ่งจากการดำเนินงานเนี่ยในตัวส่วนทั้งการจัดการเรียนการสอนและก็ทำโครงงานเนี่ยมันเห็นผลว่าเด็กๆนักเรียนประถมวัยเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองในเรื่องของความซื่อสัตย์ได้ค่อนข้างดี จากเดิมเลยอะค่ะ เปิดเทอมมาเนี่ย เด็กเขายังไม่ได้เข้าใจเรื่องของการที่สมมุติว่าเขาเห็นของกินของเพื่อนเขาอยากได้เขาก็ไปหยิบมากินหรือเห็นของเล่นของคุณครูที่วางตามชั้นต่างๆอยากได้เอากลับบ้านเหล่านี้ เด็กจะฟ้องกันบ่อยมากของหนูหายของเล่นหนูหายขนมหนูหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อเราเอากิจกรรมเหล่านี้เข้ามาจัดการเรียนการสอนเอาโครงงานคุณธรรมเหล่านี้เข้ามาสอนเด็กนะคะให้เด็กเขาลงมือทำด้วยตนเองให้เขาฝึกทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำกิจกรรมเหล่านี้ทุกวันทุกวัน ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พฤติกรรมเหล่านี้หายไปแทบทั้งหมดนะคะโดยเฉพาะอย่างเด็กบางคนที่เขาเรียกว่าอะไรคะตัวที่เป็นตัวนำเป็นหัวโจกเนี่ย เขาเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ เรียนรู้ว่าอันนี้ไม่ใช่ของของตนเองไม่เอาถ้าจะเอาต้องขออนุญาตก่อนถามก่อนของคุณครูหนูขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจากการดำเนินงานตัวนี้เห็นผลว่ามันสามารถที่จะพัฒนาเด็กได้จริงๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเข้าสู่การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาซึ่งต้องบอกว่าของโรงเรียนบ้านท่าแย้เราเนี่ยตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราไม่ได้เปิดเทอมเลยนะคะเด็กนักเรียนเรียน on hand นะคะเรียนออนไลน์เรียน on demand อยู่ที่บ้านทั้งหมดนะคะจะมีแค่วันที่มารับใบงานรับแบบฝึกอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยจัดกิจกรรมนะคะรวมกันระหว่างคณะครูผู้บริหารแล้วก็ผู้ปกครองทำกิจกรรมท่าแย้ปันสุขนั่นก็คือ ทางโรงเรียนทางคณะครูทางผู้บริหารที่มี กำลังพอที่จะหาของหรืออะไรนะคะแล้วก็เอามาจัดเป็นตั้งโต๊ะรวมถึงผู้ปกครองที่อยากจะที่สามารถมีกำลังพอก็เอามานะคะเรามาถือว่าเป็นกิจกรรมแบ่งปันนะคะน้องๆคนไหนที่อยู่ที่บ้านพ่อผู้ปกครองคนไหนอยู่ที่บ้านแล้วมีความเดือดร้อนนะคะไม่ได้ไม่ได้ประกอบอาชีพหรืออะไรเงี้ยไม่มีก็จะมาเอาสิ่งของเราเนี้ยกลับไปใช้ที่บ้านนะคะเราก็มีทั้งของกินของใช้นะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ให้เด็กๆเอากลับไปทำที่บ้านก็คือกิจกรรมหนูน้อยนักออมนะคะก็คืออันนี้ต้องเป็นกิจกรรมที่เราทำทั้งโรงเรียนเราไม่ได้ไม่ได้บังคับเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยต้องบอกว่าเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคนไหนที่สมัครใจจะทำก็ไปลงชื่อจดทะเบียนลงชื่อนะคะแล้วก็รับกระปุกออมสินรับสมุดบันทึกกลับบ้านนะคะ ปัญหา และอุปสรรคในการดำเนินงานการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมในช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยซึ่งมันมีมาตั้งแต่ปีการศึกษาที่แล้วนะคะมันทำให้ โรงเรียนต้องปิดเรียนเป็นบางช่วงมันก็เลยทำให้การจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยขาดความต่อเนื่องนะคะและในบางกิจกรรมเราก็โดนตัดออกไปเพราะระยะเวลาในการเรียนน้อยลงนะคะส่งผลให้การพัฒนาคุณธรรมของเราเนี่ยไม่เห็นผลเท่าที่ควรโดยเฉพาะในเด็กเล็กที่ต้องการการพัฒนาการเรียนรู้และการปลูกฝังคุณธรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอค่ะ ค่ะสำหรับ การนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านท่าแย้น่าจะจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ